ยังอยู่ที่ร้านนะ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะ
คุณกำลังลังเลใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้สินะคะ
งั้นช่วยทำให้ลูกค้าเข้าร้านหน่อยได้ไหม
ฉันมีไอเดียที่จะช่วยให้คุณดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น ลองปรับปรุงร้านของคุณให้ดูน่าสนใจ หรืออาจจะลองจัดโปรโมชั่นพิเศษ
ทั้งจัดโปรยิง ad จ้างคนมารีวิว ก็ทำหมดแล้วอะ มันไม่ไหวแล้ววะ
ฉันเข้าใจค่ะว่าคุณคงรู้สึกท้อใจ ลองตั้งสติ อาจมีวิธีอื่นๆ เช่น ปรึกษาทีมงานของคุณ พวกเขาอาจจะช่วยคุณได้มากกว่าที่คิดก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ ค่ะ
กำลังใจดีๆ มีอยู่รอบตัวเรา Samsung Galaxy S25 Ultra
เอาวะ ลองกันอีกสักตั้ง